ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวป้อมนะครับเสมอมานะครับทั้งทางช่อง Life in Isan นะครับและช่องข่าวบ่าวป้อม วันนี้นะครับบ่าวป้อมก็มีโอกาสนะครับ ก็ได้มานั่งทำคลิปนะครับส่องเหรียญ รุ่น รวยรับทรัพย์นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นรวยรับทรัพย์ ปลุกเสกวาระสุดท้ายนะครับ คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองห้าหกหก นะครับ โดยเหรียญรุ่นรวยรับทรัพย์นี้นะครับปลุกเสกสองวาระ วาระที่หนึ่งนะครับ ก็คือโดยหลวงตาแหวนทยาลุโกนะครับ วัดป่าหนองนกกก และก็ วาระที่สองนะครับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสธรรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตามธรรมเนียบรุ่นปัจจุบัน นะครับ ก็ถ้าจะบอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายไหมครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ ปี หกห้า อ่าที่เพิ่งมีการพุทธาภิเษกนะครับปลุกเสกในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา คนนี้ก็กลับจากไร่จากนานะครับอ๋อมาดูอ้าวรุ่นนี้ยังไม่ได้อัปเดตให้กับหลายๆท่านได้ชมนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มนะครับอ่ะ เนื้อนี้ เนื้อนี้ในมือบ่าวป้อมนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ในเนื้อมหาชนวน ซึ่งเนื้อมหาชนวนนะครับ สังเกตง่ายคือขอบเหรียญนะครับ ก็จะเหลืองนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นรูปหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ นะครับนั่งสมาธินะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวบ่าวป้อมซูมให้ดูดีกว่า อ่านะครับอ่าคมชัดนะครับ ก็เป็นรูปหลวงปู่สูนย์นะครับ นั่งสมาธิแล้วก็ด้านบนเหรียญนะครับ ยอดแหลมตรงนี้ก็จะเป็นรูปพระพุทธอ่าพระพุทธนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหัวเสือ ครับ แล้วก็จะมีข้อความนะครับคำว่าจันทวัณโณเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคำว่ารวยนะครับ ตอกตรงสังคตินะครับ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญนะครับ ที่มีพุทธศิลป์สวยงามอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ สวยงามอีกรุ่นหนึ่ง ส่วนด้านหลังนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวด้านหน้าด้านหน้ามีโค้ดคำว่ารวยนะครับ ตรงสังคติอ่ะเดี๋ยวบ่าวป้อมคุยตำแหน่งโค้ดก่อนละกันนะครับ อ่าโค้ดนะครับก็จะเป็นโค้ดสอเสือนะครับ ตรงตำแหน่งนะครับ ด้านบน นะครับ ด้านบน ด้านบนซ้ายนะครับ ตรงนี้ที่เห็นนะครับ ด้านบนซ้าย แล้วก็จะมีเลขกำกับนะครับ ตรงนี้ นะครับ มีเลขกำกับตรงนี้นะครับ ตรงด้านบนขวา ซึ่งเลขนะครับก็จะตอกประมาณนี้นะครับ ตอก เอียงๆนะครับ ประมาณนี้ เนื้อนี้นะครับในมือบ่าวป้อมนะครับ เนื้อชนวนนะครับ ทราบว่าจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ โดยจะแบ่งเป็นชนวนนะครับ แบบด้านหน้าด้านหลังที่บ่าวป้อมถือนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็เนื้อชนวนหลังเรียบส่วนหนึ่งนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ อ่ะมาดูด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่า อ่าเดี๋ยวบ่าวป้อมขออนุญาตส่องนิดนึงนะครับ ด้านนี้ครับด้านล่างนะครับ จะมีคำว่ารวยรับทรัพย์นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มีคำว่ารวยรับทรัพย์ แล้วก็ด้านนี้นะครับ พระพิฆเนศนะครับตำนานพระพิฆเนศหลายท่านรู้จักดีนะครับ ว่าตำนานพระพิฆเนศคืออะไรนะครับ บอกเลยว่าพระพิฆเนศนะครับ ถือว่าเป็นปราชญ์นะครับ เทพแห่งปราชญ์เทพแห่งความสำเร็จอ่านะครับ พระพิฆเนศนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทพในศาสนาฮินดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจของคนไทยหลายคน ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ มีความเชื่อว่าองค์พระพิฆเนศนะครับ จะช่วยขจัดอุปสรรคทั้งปวง อีกทั้งยังช่วยให้ประสบความสำเร็จนะครับ สุขสมหวังดังปรารถนานะครับ เป็นมหาเทพผู้ทรงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ บูชาง่ายและเป็นที่นิยมของคนไทยในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือประวัติคร่าวๆของพระพิฆเนศนะครับ ความเป็นมานะครับของพระพิฆเนศนะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคชานนท์นะครับ ซึ่งเป็นพระโอรสของพระศิวะกับพระศรีมหาอุมาเทวี โดยมีลักษณะกายเป็นมนุษย์ มีเศียรเป็นช้าง มีพระกันนะครับ กว้างใหญ่นะครับ งวงยาว มีงาข้างเดียวนะครับ โดยลักษณะรูปร่างของพระองค์นะครับ แสดงถึงความเป็นสิริมงคล ความหมายในแต่ละส่วนของท่านนะครับ เปรียบได้ดังนี้นะครับ พระเศียรนะครับ พระเศียรที่มีลักษณะใหญ่พระเศียรที่มีลักษณะใหญ่นะครับ เปี่ยมล้นไปด้วยปัญญาความรู้ เป็นแหล่งที่รวมปัญญาทั้งหมด พระกันนะครับ ทรงใช้รับฟังคำสวดจากพระคัมภีร์ ฟังรับฟังความรู้จากสิ่งอื่นๆ เปรียบเป็นสิ่งแห่งการศึกษา งวงนะครับ ได้รับการเลือกเฟ้นหาทวีลักษณะความผิดถูก ความดีความชั่ว ซึ่งมีงวงที่ยาวและใหญ่นะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูตามนะครับ ซึ่งมีงวงนะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่สำหรับใช้ชั่งน้ำหนักต่อการกระทำหรือค้นหาสิ่งดีงามต่างๆ และปัญญานั้นเกิดขึ้นเพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาของชีวิตให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง นำไปสู่ความสำเร็จสมดังปรารถนา งานะครับ สังเกตนะครับ มีงาข้างเดียวเห็นไหมครับ มีงาข้างเดียว อ่า นะครับ ที่อีกข้างหักแสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตนะครับ ที่มีทั้งความดีความชั่วนะครับ ที่มีทั้งความดีความชั่ว โดยทำความเข้าใจให้รู้ถึงความแตกต่าง หนูมุสิกะนะครับ บริวารของพระพิฆเนศนะครับ แสดงถึงความอยากได้หรือความปรารถนาของมนุษย์นะครับบ่วงบาททรงถือโดยลากจูงคนทั้งหลายเพื่อให้เดินตามรอยพระบาทของพระองค์ขวานเป็นอาวุธที่พระองค์ทรงใช้ปกป้องความชั่วร้ายและขับไล่อุปสรรคต่างๆนานาที่มาก่อกวนต่อบริวารของพระองค์ ขนมโมทกะนะครับเป็นข้าวสุกผสมน้ำตาลปั้นเป็นลูกเพื่อประทานให้เรา เป็นรางวัลใหญ่เป็นรางวัลนะครับในการปฏิบัติตามรอยพระบาทของพระองค์ ท่านประทานพรนะครับหมายถึงความยิ่งใหญ่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จให้กับสาวกของพระองค์นะครับหากพิจารณาความหมายในทางสัญญาของพระพิฆเนศ นะครับบอกเลยว่าทรงมีวรกายที่อ้วนนั้นแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเศียรที่ใหญ่ นะครับเป็นช้างให้ความหมายว่าเป็นผู้มีปัญญามากพระองค์ทรงมีตาที่เล็กสามารถมองเห็นถึงการแยกแยะสิ่งที่ถูกผิดทรงมีหูและจมูกที่ใหญ่หมายถึงมีสัมผัสพิจารณาที่ดีนะครับมีหนูที่เป็นสหายอาจเปรียบได้กับความคิดวิเคราะห์ที่รวดเร็วพลุ่งพล่านนะครับ หลายคนนะครับสงสัยว่าพุทธคุณนะครับของพระพิฆเนศคืออะไรนะครับก็บอกเลยว่าไหว้พระพิฆเนศนะครับช่วยเรื่องอะไรอ่า สำหรับไหว้พระพิฆเนศนะครับช่วยเรื่องอะไรนะครับก็ การไหว้พระพิฆเนศนะครับหากโดยมีความเชื่อว่าหากขอพรใดๆที่ไม่เกินวาสนาบารมีย่อมประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนาพระพิฆเนศถือเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน การงานการเงินหรือความรักองค์พระพิฆเนศจะช่วยปัดเป่าอุปสรรคและแก้ปัญหาต่างๆแล้วพี่น้องทุกท่านนะครับดูแล้วกันว่าพระพิฆเนศนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ผู้มีวาจาสิทธิ์อ่านะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับของรุ่นรวยรับทรัพย์ นะครับไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ นะครับปลุกเสกนะครับจนถึงสองวาระ สำหรับเนื้อชนวนนะครับในมือบ่าวป้อมนะครับได้บอกรายละเอียดจำนวนการจัดสร้างไปแล้วนะครับสามว่า หลายท่านสงสัยบ่าวป้อมรุ่นเนื้อชนวนเนี่ยบูชาเท่าไหร่นะครับก็เลยบอกว่า บอกเลยครับราคาในปัจจุบันนะครับเนื้อชนวนนะครับณวันนี้ครับสี่ พฤษภานะครับสองห้าหกหกอ่านะครับหรือพูดง่าย ในเดือนพฤษภานะครับสองห้าหกหกนะครับตอนนี้ราคา บูชานะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับเป็นเนื้อชนวน นะครับสนใจบูชานะครับ ก็สามารถทักหาบ่าวป้อมได้นะครับใน อ่านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปดหรือโทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปดนะครับบ่าวป้อมรับประกันแท้ตลอดชีพ ทีนี้หลังจากที่เราทราบประวัติของพระพิฆเนศไปแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูเนื้อต่างๆนะครับเมื่อกี้ ดูเนื้อชนวนไปแล้วนะครับส่วนองค์นี้นะครับเป็นรายการที่แปดนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำ นะครับทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดู นะครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงามนะครับด้วยความเป็นทองแดงรมดำนะครับมาตัดกับทองทิพย์หน้ากากทองทิพย์นะครับก็ทำให้สวยดูเข้มขลังนะครับ การตอกเลขโค้ดนะครับ การตอกเลขโค้ดนะครับมีสอเสือนะครับโค้ดสอเสือด้านบนซ้ายแล้วก็ มีตัวเลขนะครับด้านบนขวานะครับดูจากลักษณะการตอกโค้ดนะครับน่าจะตอกโค้ด ตำแหน่งเดียวกันนะครับกับเนื้อชนวน จำนวนการจัดสร้างนะครับในส่วนของเนื้อ ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับก็มีการจัดสร้างเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเอง นะครับก็ถ้าสนใจบูชาก็ทักได้นะครับบ่าวป้อมก็ มีนะครับอันนี้ที่เอามา ส่องให้ทุกท่านชมนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างที่บ่าวป้อมแกะแกะมานะครับมาส่องนะครับส่วน ท่านที่บูชานะครับท่านจะได้รับเหรียญที่เป็นแพ็กซีลกล่องเดิมนะครับก็ไปลุ้นเลขโค้ดเอานะครับ ส่วนรายการต่อไปนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ในมือบ่าวป้อมนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์ในพิธีนะครับทั้งพิธีกับ หลวงตาแหวนนะครับทยาลุโกและพิธีกับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเมื่อแช่น้ำมนต์แล้วนะครับก็จะมีคราบน้ำมนต์นะครับจาก เหรียญอัลปาก้านะครับใหม่ๆก็จะวิ่งวิ่งนะครับแต่พอแช่น้ำมนต์ก็จะมีผิวนะครับก็จะเสน่ห์นะครับมีคลาสสิก มีความคลาสสิกมากขึ้นนะครับ ลักษณะนะครับตำแหน่งด้านหน้านะครับเหมือนกันนะครับไม่มีโค้ดอันใดเพิ่มนะครับมีแต่โค้ดรวยตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะครับตำแหน่งโค้ดอยู่ด้านบน ซ้ายนะครับโค้ดสอเสือแล้วก็ตัวเลขกำกับนะครับอยู่ด้าน บนขวานะครับ จำนวนการจัดสร้างในรุ่น ในเนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์ในพิธีนะครับมีการจัดสร้างทั้งสิ้นนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ก็มีราคาบูชานะครับ อันดับต่อไปนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพี นะครับหน้ากากเงินนะครับเหล็กน้ำพีหน้ากากเงิน สำหรับเหล็กน้ำพีหน้ากากเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะซึ่งอานุภาพนะครับของเหล็กน้ำพีนะครับก็บอกเลยว่าเป็นโลหะที่มีอานุภาพนะครับมีฤทธิ์มากนะครับใช้ปราบสิ่งไม่ดีนะครับยิ่งเหล็กน้ำพีก็ เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อนะครับทางจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ อ่า ลำดับต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บเหล็กน้ำพีก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น เนื้อสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์สร้างทั้งสิ้นนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวป้อมขอยัดแกะก่อนนะครับ เหรียญนี้ยังไม่ได้แกะ อ่านะครับสำหรับเนื้อสามกษัตริย์นะครับที่เห็น อ่าจุดสังเกตนะครับ เนื้อสามกษัตริย์จะเห็นว่า องค์หลวงปู่สูนย์นะครับ เป็นสีทองนะครับ ตรงจีวรนะครับ จะเป็นสีนาคแล้วก็พื้น ด้านหลังนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ขอบพระพุทธด้านบนนะครับ เป็นนาค ขอบด้านนอกนะครับ เป็นสีทองหัวเสือเนี่ยเป็นนาคนะครับ อ่า เดี๋ยวป้อมถอยหลังให้ดูอ่านะครับ ก็สวยครับสวยมากครับ สวยมากขอบทองนะครับ เดี๋ยวขยายซูมให้ดู ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านพระพิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศก็เป็นสีทองนะครับ ซ้ายขวานี่ก็จะเป็น สี นาคนะครับ ตรงพื้นนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ขอบนอกเป็นสีทอง นะครับ ซึ่ง ตัวเลขกำกับนะครับ น่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็จะมีโค้ดซอเสือนะครับ อ่าด้านนี้นะครับ อ่านะครับโอ้เปลี่ยนกล้องแล้วชัดกว่านะครับอันนี้โค้ดซอเสือนะครับ ด้านบนซ้ายแล้วก็ตัวเลขกำกับนะครับ อยู่ด้านบนขวานะครับ อ่ะลำดับต่อไปนะครับ อ่ะสำหรับลำดับต่อไปนะครับ อืม อ่ะองค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาติน เนื้อทองแดงซาตินนะครับ จัดสร้างเพียง เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ อันนี้อยู่ในชุดกรรมการ นะครับ จัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นทองแดงซาตินหน้ากากทองทิพย์หน้าหลังนะครับ สวยนะครับทองแดงซาติน อ่าเดี๋ยวขยายดูดีกว่า นะครับทองแดงซาตินนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับที่สวยนะครับ แล้วก็มีหน้ากากทองทิพย์ด้านหน้า นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พระพิฆเนศก็จะเป็นทองทิพย์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้แทบจะไม่ต้องลงกล้องครับ จะมีโค้ดซอเสือด้านบนซ้ายแล้วก็ตัวเลขกำกับนะครับ ด้านบนขวา อันนี้จะเป็นชุดกรรมการ แต่บ่าวป้อมนะครับ ท่านใดสนใจบูชาก็แบ่งนะครับ ให้เช่านะครับ เป็นลายองค์ได้เลย จัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองฝาบาทซาตินนะครับ ทองฝาบาทซาติน อันนี้คือบ่าวป้อมแกะชุดกรรมการนะครับ มาชุดหนึ่งนะครับ มาส่องให้กับทุกท่านดู อ่าเนื้อฝาบาทซาตินนะครับ เป็น หน้ากากอันปาก้านะครับ หน้ากากอันปาก้าหน้าหลัง นะครับก็สวยนะครับอ่าสวย อ่านะครับ สวยมาก ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ ก็เป็นหน้ากากอันปาก้า โค้ดนะครับสอเสือก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวเลขกำกับก็อยู่ด้านขวาเหมือนกันนะครับ ก็มีราคาครับมีราคาสนใจบูชาก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับ ก็รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ อ่าส่วนองค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมก็เป็นเนื้อ อัลปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์หน้าหลังนะครับจัดสร้างเก้าสิบเก้าองค์ นะครับ อ่าสวยนะครับสวยมากอัลปาก้าซาติน แล้วก็ เลขกำกับอ่าโค้ดกำกับนะครับอยู่ด้านบนซ้ายนะครับแล้วก็เลขกำกับอยู่บนขวานะครับ เป็นเหรียญที่สวย อาถัดมานะครับเหรียญนี้ก็อยู่ในชุดกรรมการนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองทิพย์หน้าหลังนะครับ โอ้ด้านบนพระพุทธนะครับท่านก็จะมีลงยาจีวรด้วยนะครับสวยมากนะครับด้านบนสีเขียวตรงพื้นหลัง สีแดงนะครับนี่ยันซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับองค์หลวงปู่ก็จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ ตัวหัวเสือนะครับก็เป็นสีนะครับสีส้มนะครับสีส้ม สวยมากครับก็ มีให้บูชานะครับมีราคาทุกองค์นะครับสนใจทักได้นะครับ อ่ามาดูด้านหลังกัน โอ้ด้านหลังก็สวยนะครับอู้เปาป้อม ปานเนื้อปานหน้ากากทองคำนะครับว่าจังสั้นเลยนะครับปานหน้ากากทองคำแล้วก็ลงยาสวยมาก นะครับ อ่าอันนี้เห็นชัดๆพอลงยาแล้วจะเห็นชัดๆว่าเป็นพญานาคนะครับซ้ายขวา โอ้เข้ากันนะครับเอาพญานาคมาไว้กับพระพิฆเนศนะครับสุดยอด ครับ อ่า นี่ดูดูนะครับอันนี้องค์นี้ลงยานะครับจะเห็นชัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับลงยาจะเห็นชัดพญานาค องค์ที่ลงยานะครับก็จะมีโค้ดนะครับตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็เลขกำกับก็ตำแหน่งเดิมนะครับ เห็นไหมครับมีเลขกำกับตำแหน่งเดิม ก็จากที่สังเกตน่าจะเป็นตอกเลขโค้ดนะครับเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ อ่าส่วนองค์นี้นะครับองค์ที่เห็นนะครับเป็นเนื้อ อัลปาก้าลงยาลายธงชาตินะครับอ่าสวยมาก นะครับลงยาจีวรนะครับสวยมากข้างบนนะครับสีแดงนี่แดงขาวน้ำเงินนะครับขาวแดงนะครับสวย แล้วก็ด้าน หลังนะครับก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับสีเขียวนะครับโอ้สูง สีที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นอยู่ในชุดกรรมการนะครับซึ่งทั้ง ทั้งห้าเหรียญนี้นะครับตั้งแต่ทองแดงซาตินฝาบาทซาตินอัลปาก้าซาตินนะครับแล้วก็ นี่อัลปาก้าลงยาแดงนะครับอัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับอยู่ในชุดกรรมการนะครับสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าชุด อ่ะรายการต่อไปนะครับอันนี้บ่าวป้อมก็ได้มานิดนึงนะครับซึ่งเป็นอัลปาก้านะครับ เอ่อ อัลปาก้าแช่น้ำมนต์หน้ากากฝาบาทหน้าหลังนะครับจัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับบ่าวป้อมก็พอมีมานะครับ ลักษณะตำแหน่งโค้ดนะครับเหมือนกัน นะครับสอเสือนะครับอยู่บนซ้ายแล้วก็ตัวเลขอยู่บนขวานะครับนี่เป็นหน้ากาก หน้ากากทองทิพย์ สวยมากนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์หน้าหลังนะครับแช่น้ำมนต์ นะครับด้านหน้าของหลวงปู่นะครับนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ อ่าอันนี้เป็นรายละเอียด จันทวัณโณเห็นไหมครับสวยมาก รวยรับทรัพย์นี่ครับสวยมาก อ่าองค์นี้นะครับก็สร้างน้อยนะครับก็เป็นเนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์หน้ากากฝาบาทหน้าหลังนะครับจัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับบ่าวป้อมก็ พอมีนิดหน่อยนะครับ อ่าลำดับต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเนื้อเงินบริสุทธิ์อ่าเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะครับแต่ไม่รู้ ตอนเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่าแต่ตามข้อมูลที่มีคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญ อ่ะลงกล้องให้ดูว่าสวยแค่ไหน เห็นไหมครับพอเป็นที่ไม่มีหน้ากากนะครับก็จะคมชัดสวยนะครับองค์หลวงปู่สูนย์นั่งสมาธินะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ โค้ดสอเสือตำแหน่งเดิมนะครับตัวเลขตำแหน่งเดิมนะครับองค์ที่อยู่ในมือบ่าวป้อมนี้โค้ดหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเงินบริสุทธิ์วิ่งวิ่งเลยครับ อ่ะเทียบอัลปาก้ากับเนื้อเงินบริสุทธิ์ให้ดูเห็นไหมครับไซส์ต่างกันราคาก็ต่างกันนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับ องค์นี้ในมือบ่าวป้อมเป็นเนื้อเงิน หน้ากากทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างยี่สิบเก้าเหรียญนะครับ ยี่สิบเก้าเหรียญ อันนี้หน้ากากทองคำนะครับทองคำแท้ ขนาดหน้ากากทองคำนะครับจมูกโด่งๆนะครับตาคมๆ แต่ที่บ่าวป้อมสังเกตนะครับองค์ที่เป็นหน้ากากทองคำนะครับจะไม่มีตอกคำว่ารวยนะครับตอกคำว่ารวยตรง สังฆติเห็นไหมครับนี่จุดสังเกต แต่ถ้า บ่าวป้อมเข้าใจว่าคำว่ารวยนะครับก็คงจะ มีด้านใน ด้านในแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาหน้ากากมาปิดทับนะครับก็เลยไม่เห็นคำว่ารวย ตำแหน่งโค้ดเนื้อเงินนะครับมาดู อ่าโค้ดสอเสือนะครับอยู่ด้านบนซ้ายตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ องค์นี้ในมือบ่าวป้อมนะครับเป็นเลขสองนะครับก็อยู่บ้านด้านบนขวานะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ อ่าลำดับถัดไปนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับจำนวนการจัดสร้างสิบเก้าเหรียญนะครับสิบเก้าเหรียญ ตามรายการนะครับแต่สร้างจริงไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็บ่าวป้อมคุยตามรายการก่อน นะครับในส่วนของลักษณะของเนื้อเงิน ลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับก็จะเห็นว่าตรงสังคตินะครับไม่มีตอกคำว่ารวยแต่บ่าวป้อมเข้าใจว่านะครับ คำว่ารวยคือตอกตอนตั้งแต่มีมีตั้งแต่ตอนปั๊มเหรียญแล้วนะครับแล้วก็มาสวมหน้ากากทองคำทับอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นหน้ากากทองคำนะครับ พื้นหลังสีแดงนะครับ อ่าส่วนอื่นก็ไม่ได้ลงยาเพิ่ม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็พื้นหลังสีแดง องค์ที่ลงยานะครับ ที่สังบอกว่าสังเกตคือเขาจะใส่โค้ดนะครับ อยู่ใต้ลงยานะครับ คือคือปั๊มก่อนอ่าปั๊มก่อนตอกโค้ดก่อนตอกเลขก่อนแล้วก็เอาไปลงยาทีหลังนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดสอเสืออยู่ด้านบนซ้าย แล้วก็ ตัวเลขนะครับ อยู่ใต้ลงยานะครับ องค์นี้เลขสี่ครับ นอกเหนือจาก นะครับ นอกเหนือจากอ่า นี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ยังมีนี่ครับ องค์นี้จะเป็นบานรูปนะครับ บานรูป อันนี้ยังเป็นซีลเหมือนเดิมนะครับ ซีลเหมือนเดิม นะครับ จะเป็นบานรูปติดมวลสารนะครับ ก็คือเขาจะระบุว่าลุ้นตะกรุด ลุ้นตะกรุดลุ้นอ่า ลุ้นตะกรุดนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ แต่ตะกรุดจะมีอะไรบ้างนะครับ จากข้อมูลนะครับ ในส่วนของรุ่นบานรูปนะครับ รวยรับทรัพย์เนี่ย ก็จะลุ้นตะกรุดทองคำนะครับ ฉากขาวสิบบาน ฉากทองเก้าบาน นะครับจำนวนสิบเก้าบาน แล้วก็ ลุ้นตะกรุดเงินนะครับ ฉากขาวห้าสิบบาน ฉากทองห้าสิบบานนะครับจำนวนร้อยบาน ลุ้นแผ่นจานเงินนะครับ ฉากขาวสิบบาน ฉากทองสิบบาน ยี่สิบบานเท่านั้นนะครับ ลุ้นแผ่นจานตะกั่วนะครับ ฉากขาวสิบบาน ฉากทองสิบบานนะครับ ก็คือยี่สิบบาน ลุ้นแผ่นจานทองเหลืองนะครับ ฉากขาวสิบบาน ฉากทองสิบบานนะครับ <coughs> ก็พูดง่ายๆว่าส่วนมากจะเป็นฉากขาวกับฉากทองนะครับ ลุ้นแผ่นจานทองแดงนะครับ ก็ยี่สิบบานนะครับ ฉากขาวสิบ ฉากทองสิบ แล้วก็ลุ้นตะกรุดทองเหลืองนะครับ ฉากขาวสามร้อย ฉากทองหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือสี่ร้อย แล้วก็ลุ้น ตะกรุดทองแดงนะครับสี่ร้อยนะครับ ในมือบ่าวป้อมก็จะเป็นแพ็กซีนเดิมนะครับอ่ะเอามาสองอันนะครับ ก็มีให้บูชานะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูดีกว่าว่าตรงนี้บ่าวป้อมแกะได้อะไร อ่ะองค์นี้นะครับ จากที่ดูนะครับ ขอขยายนิดนึง อ่ะจากที่ดูนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นบานรูปนะครับ บานรูปของหลวงปู่สูนย์พร้อมยันนะครับ จะเห็นว่าเป็นฉากสีขาว นะครับ ฉากสีขาวตะกรุด ทองเหลือง นะครับนี่ทองเหลืองหรือทองคำทองเหลืองนะครับ เป็นฉากสีขาวเป็นตะกรุดทองเหลือง ด้านหลังนะครับ อ่าก็จะเป็นยันนะครับ มียัน มียันที่ลงตานะครับ เมตตาจารย์ให้นะครับ แล้วก็มีจีวรเกศาครับของหลวงปู่ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมส่อง อ่ามีโค้ดมีเลขกำกับตรงนี้นะครับ องค์นี้บ่าวป้อมได้ โอ้ ได้เลขแปดครับ ก็เพิ่งแกะเมื่อกี้นะครับ ได้เลขแปดก็ สวยครับสวย อ่ะขอแกะอีกซองแล้วกันนะครับ ขอแกะอีกซอง ว่าจะลุ้นได้อะไรนะครับ โอ้ฉากขาวอีกแล้วครับฉากขาวองค์นี้น่าจะเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ นะครับองค์นี้ตะกรุดทองเหลืองอันนี้ตะกรุดทองแดง ตะกรุดทองแดงนะครับก็สร้างสี่ร้อยบาทนะครับ ก็ นะครับมีจีวรเกศานะครับด้านหลังนะครับมีโค้ดสอสอนะครับแล้วก็ โอ้ได้เลขหนึ่งแปดหกนะครับพี่น้อง หนึ่งแปดหกนะครับ โอ้สวยงามนะครับก็ ให้ดูนะครับได้เลขหนึ่งแปดหกเก็บก่อนครับเก็บ แต่สำหรับท่านใดนะครับสนใจบูชาก็สามารถนะครับบูชากับบ่าวป้อมนะครับท่านใดมีไลน์ก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปดนะครับ อ่าได้หรือท่านใดมี Facebook ก็ อ่าแอดเพื่อนได้นะครับที่ศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ ก็อีกรายการหนึ่งนะครับอีกรายการหนึ่งก็มีให้บูชานะครับก็เป็นล็อกเก็ตรุ่นรวยรับทรัพย์นะครับล็อกเก็ตรุ่นรวยรับทรัพย์ สำหรับล็อกเก็ตนี้นะครับรายการลุ้นเขาก็ก็มีนะครับมี แต่ว่าลุ้นอะไรบ้าง นะครับสำหรับล็อกเก็ตนะครับเขาบอกว่าลุ้นฉากลุ้นตะกรุดทองคำนะครับซึ่ง ที่บ่าวป้อมนะครับถือก็จะเป็นซีนเดิมนะครับอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูก่อน แกะให้ดูก่อนว่าได้อะไร สำหรับท่านที่บูชานะครับบ่าวป้อมก็จะเอาให้ในส่วนของแพ็กซีลของเดิมนะครับ อ่านะครับโอ้สวยๆๆนะครับ องค์นี้นะครับบ่าวป้อมลุ้นได้เป็น ฉากทองครับเป็นฉากทอง นะครับเป็นลุ้นฉากทอง นะครับ ฉากนี่บ่าวป้อมไม่แน่ใจว่ามีฉากขาวฉากทองฉากแดงนะครับฉากทอง อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูครับ อ่านะครับ สวยมากครับสวยมากรวยรับทรัพย์นะครับอ่ามาดูด้านหลังครับว่าบ่าวป้อมจะได้แบบไหนนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ อันนี้คือด้านหลังของล็อกเก็ตนะครับแต่ละองค์ก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละองค์จะได้ไม่เหมือนกัน อันนี้หน้ากากอะไรนะครับเดี๋ยวบอกว่า ก็เป็นได้หน้ากากนะครับ น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์หรือเปล่า อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่า นะครับตรงกลางก็จะเป็นท้าวเวสนะครับท้าวเวส อ่าท้าวเวสแล้วก็มีตะกรุดตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินซ้ายขวา นะครับ ตะกรุดเงินซ้ายขวาแล้วก็ เดี๋ยวบ่าวป้อมขอยัดส่องนะครับ มีโค้ดเลขนะครับมีโค้ดเลขนะครับมีฝังพลอยนะครับ อ่ะตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับก็จะมีฝังพลอยนะครับหนึ่ง สอง สามเม็ดนะครับนี่แล้วก็มีเลขกำกับนะครับก็สวยมากนะครับอันนี้องค์นี้บ่าวป้อมแกะเมื่อกี้นะครับ เลขที่ได้นะครับ ได้เลขเก้าห้าอ่ะได้เลขเก้าห้า นะครับเก้าห้า เลขเก้าห้าก็ถือว่าเลขสวยนะครับเลขดีนะครับ อ่าเก้าห้า อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับรวยรับทรัพย์ก็จะอยู่ใน อ่ารุ่นรวยรับทรัพย์นะครับที่จะมีล็อกเก็ตด้วย นะครับแต่ สำหรับล็อกเก็ตนะครับบ่าวป้อมก็มีมาเยอะนะครับแต่ก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับก็เอาไปลุ้นเองนะครับว่าจะได้ ฉากไหนนะครับ ด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าทางผู้สร้างก็จะมีหลายแบบนะครับให้ลุ้นไม่ว่าจะเป็นลุ้นหน้ากากเงินหน้ากากทองนะครับ หรือบางทีก็ลุ้นตะกรุดนะครับบางทีที่ทราบนะครับก็ลุ้นเอานะครับก็ แพ็คกล่องเดิมนะครับไปลุ้นเอา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรวยรับทรัพย์นะครับเป็นรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับปีหกหกนี้จะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์หรือไม่ บ่าวป้อมนะครับก็ต้องบอกว่าจะมี ในส่วนของวาระสำคัญต่างๆนะครับเช่น บุญกฐินนะครับเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของปี ห้าเจ็ดนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจบูชานะครับก็ทักบ่าวป้อมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับก็รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ช่วงหลังๆนะครับก็ถ้าไม่เห็นบ่าวป้อมค่อยลงคลิปคือช่วงนี้นะครับก็ต้องแจ้งจริงๆครับว่ากำลัง ล้อมรั้วนะครับที่นานะครับเพราะทำแปลงโคกหนองนาอยู่นะครับยังไม่เสร็จแล้วดีนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วดีมีโอกาสนะครับก็จะ พาไปชมรีวิวนะครับที่แปลงโคกหนองนาของบ่าวป้อมอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวป้อมเสมอมานะครับก็ขอบารมีหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงบันดาล โชคนะครับให้ทุกท่านนะครับเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัตินะครับเพื่อมีทรัพย์มากมายจะได้ร่วมกันนะครับกับบ่าวป้อมกับ ศาสนานะครับกับวัดทุกวัดนะครับช่วยกันสร้างบารมี สืบต่อไปกาลนานเถิดนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดี